สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาจัดสเปคคอมนะฮะ โดยการช้อปปิ้งผ่านในเว็บนะฮะ ผมไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ของ เจ บี นะฮะ ก็มันจะมีตรงนี้เขียนว่าจัดสเปคคอม แต่ก่อนอื่นที่เราจะมาเลือกอุปกรณ์นะเราจะมีความรู้พื้นฐานก่อน ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วนะ จริงๆก็มีส่วน ซี พี ยู เป็นส่วนสมองในการคิด เรียกว่า Central Processing Unit นะครับ วงเล็บตัวย่อคือ จี พี ซี พี ยู แล้วก็มี Random Access Memory ตัวนี้เป็นความจำของมัน ตัวนี้ปิดไฟแล้วหายนะ มันไม่ได้จำไว้ถาวร แต่ว่ามันมีความเร็วค่อนข้างเร็วมาก มันสามารถใช้เก็บข้อมูล แล้วก็คุยกับ ซี พี ยู ได้อย่างรวดเร็ว แต่จะมีที่เก็บข้อมูลที่ช้ากว่ามาก เรียกว่า storage ตัวนี้ก็จะเป็นพวก hard disk หรือเป็น เอส เอส ดี จะช้ากว่ามากเลยฮะ ฉะนั้นเวลาตอนทำงานจริงอ่ะ มันต้องโหลดจาก hard disk มาเก็บในแรมก่อน แล้วก็ ซี พี ยู ค่อยเอาไปใช้งาน จะได้ไม่ชักช้า แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือ storage เนี่ย ปิดไฟแล้วไม่หายนะฮะ ฉะนั้นจะเป็นที่เก็บข้อมูลถาวร บางทีจะมีพูดถึงอีกอันหนึ่งคือ จี พี ยู นะฮะ จี พี ยู ก็คือ Graphic Processing Unit เดี๋ยวผมทำแผนภาพให้ดู มีเพิ่มมาอีกอันหนึ่ง แล้วก็ลูกศรเป็นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนจาก C เพิ่มเป็น G ฉะนั้นงานอะไรที่เกี่ยวกับกราฟิกนะฮะ ซี พี ยู ก็จะโยนให้ จี พี ยู ทำ มันจะทำได้เร็วกว่า เพราะว่าเป็นเขาเรียกหน่วยประมวลผลเฉพาะทางกราฟิกเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นศัพท์ที่เราจะเจอกันในวงการนะ แต่ว่าไอ้ จี พี ยู เนี่ยมันจะหมายถึงเป็นการ์ดจอแยกก็ได้ หรือว่าเป็นการ์ดจอที่รวมอยู่ใน ซี พี ยู ก็ได้ มันก็จะมี ซี พี ยู ที่เขามีคำว่า Integrate Graphic ก็คือมันจะมี จี พี ยู ซ่อนอยู่ข้างใน ก็จะเป็นเรียกว่าราคาถูกอะเราไม่ต้องซื้อการ์ดจอแยกตัว ซี พี ยู ก็ประมวลผลทางกราฟิกได้เลย เดี๋ยวเราจะไปดูตอนเลือกสเปคก็จะมีให้เลือกตรงนี้ด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูตรงการทำงานนะฮะ ซี พี ยู เนี่ยถ้าเราเทียบเหมือนคนเนี่ยเป็นสมองคนแล้วก็ข้อมูลเก็บในตู้หนังสือหรือตู้เอกสารนะเราดึงข้อมูลออกมาก่อนจากตู้เอกสารมันก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่แต่มันอยู่เป็นหนังสือออกมาหรือเป็นแฟ้มนะเราถึงจะเปิดอ่านได้ลักษณะประมาณนี้ เราจะทำงานได้เร็วขึ้นได้ยังไง มันก็จะมีเทคนิคหรือวิธีการหลายอย่าง เช่นเราอาจจะคนเดียวกันเนี่ยเราสามารถเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่านหนังสือสองเล่มพร้อมกันกันได้ เราสามารถเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่าที่ทำอะไรพลาดสักอย่าง เดี๋ยวผมทำแผนภาพ Ctrl C Ctrl V ออกมาก่อน จากแผนภาพนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเราสามารถดึงมาทีละสองเล่ม แล้วคนนี้ประมวลผลได้ ถ้าเราจัดตารางดีๆ เช่นเราเวลาเราลอกการบ้านหรือลอกลอกหนังสือ เราหยิบเล่มที่หนึ่งแล้วก็เขียนเขียนลอกลงไป เล่มที่หนึ่งขณะกำลังเขียนเล่มที่หนึ่งอยู่ เราก็ตาก็ไปอ่านเล่มที่สองได้ คนจริงๆทำไม่ได้แต่ ซี พี ยู ทำได้ เราจัดงานให้มันดีพอแบ่งเป็นหลาย ๆ จังหวะ แล้วก็สลับหว่างในการทำงานเนี่ยอันนี้คือการเขาเรียก hyperthread นะใน ซี พี ยู หรือบางทีเอาง่ายสุด ง่ายๆ ตรงไปตรงมา เราเพิ่มคนเนี่ยเพิ่ม core หรือเพิ่มหัวในการคิดคำนวณ ซี พี ยู เราเป็น dual core ก็คือสอง core ฉะนั้นถ้ามี ซี พี ยู dual core ก็ process งาน สอง อันพร้อมกันได้ แล้วก็ในทางปฏิบัติเราจะรวม สอง เทคโนโลยีนี้เข้าด้วยกันตอนใช้งานนะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู ตัวนี้คือโฆษณาของ Intel นะฮะเดี๋ยวผมขยาย ไม่ต้องเอาขนาดนี้แล้วกัน กดเล่นนะครับ
Intel hyperthreading technology enables two threads to be processed in a single processor core,
อ่าเห็นไหมเรามีสองงาน
allowing partially parallel execution,
ทำงานพร้อมกันเนี่ยสับหว่าง
whereas traditional single-threaded processors could only process one thread at a time.
อันนี้แบบเก่าอันบน
Next was the dual-core Intel processors, today's best choice for notebooks, which enabled two threads to be fully processed in their own processor cores for truly parallel execution.
นี้เพิ่มเพิ่ม core เป็นสอง core
There are also quad-core Intel processors, which take parallel processing on desktop computers another leap forward, allowing four threads to be processed in parallel.
อันนี้ก็เพิ่มเป็นสี่ core เลย เดี๋ยวนี้ก็เป็นแปด core เลย
The latest Intel multi-core processors include
อ่า ตัวนี้จะเห็นว่ามันใช้ multi-thread แล้วก็ multi-core ด้วยพร้อมกันนะครับ ก็โดยคร่าวๆประมาณนี้เทคโนโลยีที่เราอาจจะต้องรู้บ้างนะเวลาตอนเลือกเอ่อไปเลือกสเปคคอมพิวเตอร์นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมไปดูนะน่าโปรแกรมนี้จะช่วยจัดถ้าเราเลือก ซี พี ยู ถูกต้องนะเลือกตัวที่ต้องการแล้วมันจะเลือกเมนบอร์ดที่รองรับขึ้นมาเอง เราเห็นว่ามันมี ซี พี ยู Intel เอ เอ็ม ดี แล้วมันจะตัวไหนดีมีสองยี่ห้อหลักๆ ก็ Intel ก็จะแพงหน่อย ราคาต่อประสิทธิภาพจะเป็นราคาแพง แต่ว่าเนื่องจากมันมีชื่อเสียงเรื่องเรื่องความน่าเชื่อถือหลายๆอย่างบางคนก็เลือกใช้ Intel นะถ้าบางคนเน้นแรงเล่นเกมมันก็เลือก เอ เอ็ม ดี แต่ว่าปัจจัยเมื่อกี้ที่บอกว่ามันมี จี พี ยู ไหม ถ้าเราเอาประหยัดหน่อยแล้วมี จี พี ยู เนี่ย อย่างถ้า เอ เอ็ม ดี มันก็จะมีเนี่ย Radeon มี Radeon ก็คือมีการ์ดจอ ถ้าใน Intel ดูยากนิดหนึ่ง Intel ก็รุ่นถูกๆบางทีก็จะมีเลย มีการ์ดจอรุ่นแพงบางอันก็ ก็ต้องดู ถ้าซีรีส์ของ Intel เนี่ย สมมุติ Core ไอ สาม อันนี้ ไอ สาม แล้ว สิบ นี่เป็นเอ่อ เป็นรุ่นที่ สิบ นะฮะ เดี๋ยวเราดูรายละเอียดของ Intel ตัวนี้ ตัวนี้มันจะเขียนนะฮะ Intel ยู เอช ดี Graphic ก็คืออมีกราฟิกอยู่ในตัว สี่ core แปด thread นะฮะตัวนี้ ก็อันนี้ที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็อยู่ในนี้หมดนะฮะ แล้วก็ Socket ตัวนี้เป็นรุ่นที่ สิบ Socket หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ต้องเป็น Socket เดียวกันเท่านั้นนะที่ถึงจะใส่กันได้ ฉะนั้นเวลาเราอัปเกรดเนี่ยเมนบอร์ดเดียวกันเนี่ยถ้ามารองรับ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ แล้วเนี่ยสามารถอัปเกรด ซี พี ยู รุ่นที่ใส่ด้วยกันได้ ส่วนใหญ่คือ gen เดียวกันมักจะใส่กันได้นะครับ ไอ้หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ซึ่ง gen สิบ กับ สิบเอ็ด จะใส่ได้นะตอนนี้นะฮะ ส่วน เอ เอ็ม ดี อ่ะดีกว่านั้นอีก เอ เอ็ม ดี เนี่ยมันจะมี socket เอ เอ็ม สี่ เอ เอ็ม สี่ ตอนนี้ เอ เอ็ม ดี จะไม่ค่อยเปลี่ยน socket เหมือน Intel อ่ะก็ทำให้โอกาสอัปเกรด ซี พี ยู อ่ามันได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ เอ เอ็ม ห้า จะมาแล้ว แต่ว่าในท้องตลาด เอ เอ็ม ดี ตอนนี้มันเป็น เป็น เอ เอ็ม สี่ ทั้งหมด ฉะนั้นพวกนี้ก็อัปเกรดกันได้ง่ายข้อดีของ ของ เอ เอ็ม ดี เดี๋ยวผมขอเลือกเป็น เอ เอ็ม ดี แล้วกัน ถ้าไม่มีกราฟิกตัวนี้ไม่มี Radeon เดี๋ยวลองดูรายละเอียด ไม่มี จี พี ยู ตัวนี้ต้องซื้อต่างหาก มันจะเขียนเนี่ย no integrate graphic เห็นไหมฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอเลือกเป็นรุ่นที่เป็น Radeon นะฮะ ผมพยายามเลือก หลักๆนะผมพยายามเลือกเอ่อ socket ที่ใหม่ที่สุด แล้วก็ ซี พี ยู รุ่นต่ำใน เอ่อ socket นั้น แล้วเดี๋ยวค่อยๆ อัปเกรดไป อ่าเดี๋ยวผมขอเลือกแต่ เอ เอ็ม ดี ไม่ต้องคิดมาก เอ เอ็ม ดี มันเป็นเอ่อ เอ เอ็ม สี่ หมด ผมก็เลือกจัดชุดสเปคก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียด ตัวเป็นตัวนี้ อ่าสี่ core สี่ thread นะฮะ ตอนนี้มันไม่ใช่ Hyper Thread ก็ดูคร่าวๆเนี่ยมันจะมี Integrate Graphic เป็น เอ เอ็ม ดี Radeon วี จี เอ แปด Graphic แล้วก็ Turbo ก็คือมันเร่งความเร็วได้ถึงสี่ กิกะเฮิรตซ์นะฮะ แต่ความเร็วปกติคือ สามจุดหก นะครับ คร่าวๆประมาณนี้ โอเค ผมเลือกตัวนี้ไปแล้ว หลังจากเลือกตัวนี้แล้วอ่ะ มันก็จะมีเมนบอร์ดขึ้นมาให้เลือก เห็นว่าเมนบอร์ดเออ มีเยอะแยะเลย มีหลายราคา เดี๋ยวดูตัวแพงสุดเท่าไหร่ แพงสุด สองหมื่นสี่พัน กับสองกับไม่ถึง ไม่ถึง สองพัน ห่างถูกกว่า สิบ เกิน สิบ เท่า เพราะทำไมอะทำไมมันถูกกันขนาดนี้ เดี๋ยวเราลองดูรายละเอียดตัวถูกสุดตัวนี้แล้วกัน ดูรายละเอียดตัวถูกสุดตัวนี้ อาจจะต้องใช้ความรู้นิดนึง เช่นสล็อตมีสองสล็อต แล้วก็อันที่ผมคิดว่าควรจะดูคือ เอ็ม ทู รองรับไหม ตัวนี้ไม่มีไม่รองรับ เอ็ม ทู นะผมแนะนำว่าซื้อคอมปัจจุบันสมัยนี้ให้มี เอ็ม ทู นะฮะ ตัวนี้ไม่ เอ็ม ทู ผมไม่สนใจนะ แล้วก็ดูรุ่นสมมุติดู ASRock ตัวนี้ รายละเอียดแพงขึ้นมานิดนึง ตัว ASRock ตัวนี้อ่ามี เอส เอส ดี หนึ่ง พอร์ตนะครับ ที่น่าสนใจแล้วก็นอกนั้นก็คล้ายๆกัน มี network ไม่มี Wi-Fi หลักๆเนี่ยบางทีเราจะต้องดู chipset นะว่า chipset รุ่นนี้มันรองรับอะไรบ้างนะแต่มันรายละเอียดปลีกย่อยนั้นช่างมันไปก่อนแล้วเราดูตามราคาไปก่อน แล้วก็ดูเรื่องการอัปเกรดนะ อย่างตัวนี้หมื่นสี่เอ๊ะพันสี่เราลองดูตัวที่มันแพงกว่านิดหน่อย แพงขึ้นมาแล้วดูซิมันจะมีอะไรน่าสนใจไหมอ่ะดูตัวนี้ ASRock ยี่ห้อเดียวกันแล้วกัน สองพันสี่ พันต้นๆมาเป็น สองพันสี่ อ่ะ สองพันสี่ มีอะไรต่างต่างไหม ถ้าเราไม่ดูเทียบกันตรงๆนะมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นอ่าที่ผมเห็นตอนนี้ก็คือจำนวนสล็อตแรมตอนแรกสองสล็อตอันนี้เป็นสี่สล็อตสามารถอัปเกรดได้เยอะขึ้นนะเมื่อกี้มันอัปเกรดได้หกสิบสี่จิกนะตอนนี้จะอัปเกรดได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกนะครับ แล้วก็ตัว เอ็ม ทู ได้สองพอร์ต ฉะนั้นถ้าเกิดเราซื้อฮาร์ดดิสก์มาแล้วตัว เอ็ม ทู เอส เอส ดี ไว้แล้วเราเกิดอยากจะเพิ่มในอนาคตเราไม่ต้องถอดตัวเก่าทิ้งเราซื้อตัวใหม่เสียบไปอีกสล็อตหนึ่งฉะนั้นตัวนี้ก็น่าสนใจที่จะใช้ในการอัปเกรดในอนาคตเนี่ยผมก็ผมก็เลยขอเลือกไปจัดชุดสเปคไปก่อน ตอนนี้ วี จี เอ card ผมยังไม่เลือกผมใช้ graphic card บนบนไอตัว เอ เอ็ม ดี เนี่ยผมว่าก็โอเคแล้ว Ryzen เนี่ยก็เล่นเกมได้อยู่นะแล้วก็ทำงานกราฟิกพอจะได้บ้างยังยังข้ามตรงนี้ก่อน อนาคตเราสามารถซื้อมาอัปเกรดได้ตรง วี จี เอ card Memory ซื้อตอนนี้ผมแนะนำแปดจิกขึ้นไปนะฮะ หรือว่าได้สิบหกจิกก็ดีนะเดี๋ยวผมขอเลือกเป็นสิบหกจิกก่อนแล้วกัน ตัวนี้เจอตัวนี้เอานี่เลยแล้วกัน ตัวนี้สิ่งที่ต้องดูเรื่องความเร็วนะข้างบนมันจะมีความเร็วเป็นเมกะเฮิรตซ์แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ห่างกันมาก ผมเลือกตัวนี้สามสองศูนย์ศูนย์นี่ก็ค่อนข้างเร็วอยู่แล้ว ก็ สิบหกจิกแผงเดียว ฉะนั้นผมยังอัปเกรดได้อีกสามแผงนะฮะบนเครื่องนี้ฮาร์ดดิสก์อ่าฮาร์ดดิสก์จริงๆอ่ะหลักๆเนี่ยผมเลือก เอ็ม ทู ก่อน เดี๋ยว เอ็ม ทู เราเลือกมาแล้ว เอ็ม ทู มีตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ผมคิดว่าประมาณสี่ร้อยจิกขึ้นไปหรือห้าร้อยสิบสองเนี่ยประมาณนะขึ้นไปเนี่ยเป็นขนาดที่เหมาะสมในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ดู Samsung ตัวนี้สองร้อยห้าสิบอ่าน้อยไป เดี๋ยวผมดูห้าร้อยสิบสองไล่ไล่ไล่มา อ่ะ ประมาณแถวๆนี้ อ่าห้าร้อยสิบสองเจอแล้ว ห้าร้อยสิบสอง ขีดเลื่อนไปไกล อ่า ห้าร้อยสิบสองพันเก้าเก้าสิบเนี่ยผมดูหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เอ๊ะ มีซัมซุงสองร้อยห้าสิบกิกะไบต์ อี วี โอ เนี่ย ตัวนี้ราคาพันเก้าเก้าสิบราคาเท่ากับห้าร้อยสิบสองยี่ห้อทั่วไปเลย ถ้าเรามาดูนะฮะ ตัวนี้ห้าร้อยสิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ้ย ความจุน้อยกว่าครึ่งหนึ่งมันต่างกันยังไง สิ่งที่แตกต่างก็คือเรื่องความเร็วอะ ถ้าเราดูเรื่องความเร็วเนี่ย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้พันเก้านะฮะของ King Max กับอีกอันหนึ่ง King Max ก็ยี่ห้อสู้ Samsung ไม่ได้อยู่แล้ว Samsung เนี่ยยี่ห้อดีกว่า แล้วก็รุ่นนี้ความเร็วเป็น เท่าไหร่ สามพันห้าร้อย อ่า ก็ต่างกันเยอะพอสมควรนะ แต่สเปคนี้อย่าเพิ่งไปเชื่อมา อาจจะต้องไปดูการทดสอบบนเว็บไซต์เลยก็แล้วแต่ แต่นี้ดูคร่าวๆ เช่นว่า ความเร็วห่างกันเยอะพอสมควร ก็แต่ความจุน้อยไปหน่อย ผมไม่เอาซัมซุงแล้วกัน แล้วเดี๋ยว King Max ก็ยังไม่ค่อย ยี่ห้อไม่ค่อยดังเท่าไหร่ เดี๋ยวผมลองไล่ลงมาดู อ่าที่ห้าร้อยสิบสองเนี่ย แล้วมี Silicon Power ก็แพงขึ้นมาหน่อย Western Digital Gigabyte เอช พี Biostar Samsung อ่ะเจอ Samsung อีกแล้ว แพงกว่านิดหน่อย สองพัน กว่ากว่ายี่ห้ออื่นประมาณ สองพัน แพงกว่ามัน สองร้อยอ่ะเดี๋ยวลองดูตัวนี้ แต่เป็น Samsung ที่ไม่ใช่ Evo นะ ลองดูรายละเอียด ก็เป็น Samsung แต่ตัวนี้ สามพันหนึ่ง โอเค ความเร็วผมว่าก็ค่อนข้างดีผมจัดชุดสเปคตัวนี้แล้วกัน เน้นว่าถ้ามันเร็วอะจะดีกว่า แล้วก็ฮาร์ดดิสก์เดี๋ยวผมเพิ่มฮาร์ดดิสก์ไว้หนึ่งตัวเผื่อนะฮะเนื่องจากราคาต่อความจุมันต่างกันเยอะ ผมอาจจะเลือกสักสองเทราไบต์นะฮะเลือกเอาไว้สองเทราไบต์พันสี่นะครับ ถ้าสี่เทราไบต์สองพันแปดเดี๋ยวลองเอาพันสี่ก่อนแล้วกันสองเทราไบต์ก็เก็บเหลือเฟือฮะเก็บซีรีส์เก็บหนังอะไรได้ ข้อมูลที่ไม่ต้องการความเร็วสูงมากนัก ไม่ได้ใช้บ่อย ผมแนะนำว่าเก็บลงในตัวฮาร์ดดิสก์ตัวนี้สองเทราไบต์นะครับ Solid State ไม่ต้องซื้อแล้วนะฮะ เพราะว่ามันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างตัว เดี๋ยวผมให้ดูเรื่องที่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องความเร็วของมัน ผมผมมีตารางความเร็วอยู่ นี่นะครับ ฮาร์ดดิสก์ธรรมดา มันจะเขียนว่า เจ็ดพันสองร้อย รอบ นี่คือรุ่นเร็วแล้วนะฮะ ความเร็วหลักที่หลักสิบนะฮะ สิบ เมกะไบต์ per sec แปดสิบนะฮะ ประมาณนั้น แต่ว่าถ้าเป็น SATA สาม อยู่ที่ประมาณหลักร้อย ห้าร้อย เมกะไบต์ per sec ถ้าเป็น NVMe เมื่อกี้ก็คืออยู่ที่หลักพันนะฮะ เห็นความเห็นความเร็วฮะ จากหลักสิบไปหลักพันนี่ก็ก็อยู่เยอะเหมือนกันนะฮะ ก็ไม่ถึงร้อยเท่านะแต่ว่าก็หลายสิบเท่า ฉะนั้นแนะนำเลยนะว่าเลือกเป็น NVMe เพราะราคามันก็ไม่ได้ต่างจาก SATA เอส เอส ดี เท่าไหร่แต่เร็วกว่า เราเลือกการเชื่อมต่อแบบรุ่นใหม่ที่เร็วกว่าโดยโดยโดยหลักนะฮะ โอเค เดี๋ยว ไล่ลงมาเหลืออะไรที่ไม่เลือกเคส เคสก็แล้วแต่เราฮะความสวยงามราคา ถ้าไม่เน้นความสวยงามก็เอาราคาถูกก่อนก็ได้ตัวนี้ก็เลือกสมมติไม่คิดมาก เลือกเอาตัวถูกสุดไปก่อน แล้วก็จะเห็นว่ามีอะไรอีกอะ power supply power supply ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกัน ถ้าเกิดเราไม่มีการ์ดจอเราไม่ต้องใช้ power supply ที่มันสเปคดีมากเท่าไหร่ แบบว่าดูจำนวนวัตต์ที่มันรองรับเนี่ยห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ก็พอใช้ได้ แต่ถ้ามีการ์ดจอที่กินไฟเยอะๆอาจจะต้องต้องใช้วัตต์สูงๆนะ แต่ว่าเราจะเลือกตัวไหนดีล่ะ ประมาณเนี้ยใกล้ๆกัน มันก็จะมีหลักๆก็จะมีเขียนว่า แปดสิบ plus เนี่ย ข้างหลังเนี่ยคือมันเป็นการรับรองอะว่าประสิทธิภาพในการแปลงพลังงานจากไฟบ้านไปเป็นกระแสตรงเนี่ยได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คืออย่างเงี้ยเห็น ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์จริงๆแล้วอาจจะใช้แล้วเหลือ สี่ร้อย วัตต์ก็ได้นะครับ ฉะนั้นจริงๆแล้วเวลาเลือกเราอาจจะดูตรงนี้ด้วยว่ามีการรับรองไหมมันมี แปดสิบ plus แปดสิบ go อะไรเงี้ยประมาณนะฮะอันนั้นจะไม่พูดถึงรายละเอียดนะผมก็ก็มาดูอ่ะมี แปดสิบ plus ก็พอใช้ได้แล้ว แล้วก็อาจจะเลือกยี่ห้อนี้ยี่ห้ออะไรวะ Silverstone พอได้ยินบ้างก็ผมเลือกยี่ห้อนี้แล้วกันจัดชุดสเปคไปจะมีรายละเอียดยุบยุบยิบนะฮะแต่ว่านั้นช่างมันไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนานเกินไป หลังจากนั้นก็ ซี พี ยู cooler ก็ส่วนใหญ่มันจะแถมมาแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากได้ความสวยงามก็ซื้อพวกนี้ก็ได้ แต่เราก็ต้องใช้เคสแบบใสนะไม่งั้นเคสทึบไม่มีประโยชน์เลย เรามองอะไรข้างในไม่เห็น หรือว่าถ้าเรามีการ overclock เยอะๆเราก็ใช้ชุดระบายความร้อนด้วยน้ำก็เป็นพวกนี้ ก็ข้ามไป ไม่ได้ใช้มอนิเตอร์อ่าแล้วแต่เราซื้อจอใหญ่หน่อยก็ดีนะ ผมแนะนำมันก็จะมีเล็กๆก็คือ สิบเก้าจุดห้า ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมลองเลือก ยี่สิบเอ็ด นิ้วแล้วกัน เป็น ViewSonic นะ แต่จริงๆมันมีเรื่องโดยรายละเอียดอีกเยอะเหมือนกัน ยกตัวอย่าง เนี่ย ยี่ห้อเนี้ยก็จะมีเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ ไอ พี เอส อะไรเงี้ยมันก็จอมันจะดีกว่า แต่ว่างบผมไม่แน่ใจจะจะเกินไหม เดี๋ยวผมขอ สามพันเจ็ดร้อย ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราดูถ้างบพอเราก็ไปเพิ่มจอเพิ่มอะไรก็ได้ คีย์บอร์ดเมาส์ อันนี้ก็แล้วแต่ที่จะใช้ ถ้าเอาทนหน่อยก็เป็น Logitech นะฮะ ก็จะมีจะแพงหน่อย เนี่ย Logitech เป็น wireless ก็มี แต่ว่าบางอันก็เป็นคีย์บอร์ดอย่างเดียวต้องซื้อเมาส์เพิ่ม หรือว่าจะลองดูตัวถูกหน่อยก็ได้ไอ้อยู่ตัวนี้ เอาเป็นเมาส์คีย์บอร์ดเลยก็ได้ จะได้ครบชุด แต่ว่าเออเอายี่ห้อดีๆ Witton Anitech ก็ตัวนี้พอได้ยินชื่ออยู่อ่ะตัวนี้แล้วกันหลังจากเลือกนี้ครบแล้วฮะเมาส์ไม่ต้องเพราะผมใช้ชุดนี้ ดูราคาก่อน โอ้ยังเหลืออีกประมาณพันกว่าๆที่เราเลือกได้ พันกว่าๆไปอัปเกรดอะไรดี เช่นสมมุติจอ หรือเมนบอร์ดก็ได้ เมนบอร์ดเราเปลี่ยนเป็นชุดที่แพงกว่านี้ อืม เดี๋ยวผมลองดูจอก่อน ที่ผมเล็งไว้จอ เมื่อกี้ถ้าผมอัปเกรดจากตัวนี้มาเป็นตัวนี้ ราคาจะเกินงบไหม ผมให้งบ สองหมื่น นะฮะตอนนี้ อ่า ตัวนี้ก็ใช้ได้ฮะ ตัวนี้ก็จะเหลือประมาณอีก ห้าร้อย บาท เอาไปอัปเกรดอะไรดี <laughs> นึกไม่ออก เอาไปอัปเกรดชุด เมาส์คีย์บอร์ด เมาส์คีย์บอร์ด ลองดูรุ่นที่แพงขึ้นมาอีกนิดนึง เพิ่มอีกที่มัน สองร้อย กว่า สามร้อย ใช่ไหม เพิ่มอีก ห้าร้อย ก็ แปดร้อย มีไหม ชุด แปดร้อย อ่าฮะอ่าชุดนี้ก็ได้ Logitech เอ็ม เค สองร้อย Wireless อ่าตัวนี้เป็น Wireless นะ แต่ว่าถ้าเล่นเกมเนี่ย บางทีใช้แบบมีสายจะดีกว่า ผมจัดชุดสเปคก่อน เดี๋ยวเรามาดูซิเกินไหม ไม่น่าเกินแล้ว อ่า โอเค ชุดนี้ใช้ได้แล้ว ก็อันนี้เลือกคร่าวๆว่ามันไม่ใช่ ไม่จำเป็นจะต้องแบบนี้ เดี๋ยวผมกดสร้างชุดสเปคก่อน อันนี้เป็นแค่คำแนะนำนะ บางทีแต่ละคนมันมีอะไรคำจำอะไรข้อจำกัดต่างกัน เช่นบางคนต้องจำเป็นต้องใช้การ์ดจอเพื่อทำอะไรบางอย่าง ก็ต้องเลือกเป็นการ์ดจอหรือว่าถ้าบางคนจะเพิ่มแรมมากกว่านี้ หรือเพิ่มดิสมากกว่านี้ก็แล้วแต่ แต่ละคนมีเหตุผลต่างกัน นี่ผมเลือกแบบคร่าวๆนะ แต่ว่าสมเหตุสมผลนะว่าบางทีเราต้องเลือกอย่างนี้ เพราะอย่างนี้ แล้วก็ดูความคุ้มค่าว่าเป็นยังไง หวังว่าคงจะช่วยเป็นแนวทางให้คนที่จะเลือกคอมพิวเตอร์เลือกได้นะฮะ แต่สำหรับมือโปรบางทีมาเห็นว่าผมเลือกอะไรเนี่ย ก็ ก็เป็นไปได้ มันแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าไปลองเลือกกันให้สนุกแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ